นี้ช่องวินนักบุญนะครับ ได้รับเกียรติจากคนเล่าเรื่องนะครับเออพี่ช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับผมบิวก่อสร้างห้าเก้าครับเรียนก่อสร้างดุสิต
ครับผมอ๋อรุ่นไอ้รอบไหนครับรอบไหน
รอบเช้าครับมีรอบเดียวพี่
รอบเดียวแล้ว
สมัยก่อนน่าจะมีสองรอบแต่ว่าช่วงที่ผมเข้าไปเรียนมีมีรอบเดียวครับ
อ่ะ รอบเดียวแล้ว
ครับผม
อ่าแผนกอะไรที่ที่เรียน
ก่อสร้างครับมีห้าช่างนะพี่ก่อสร้างดุสิตก่อสร้างโยธาสถาปัตย์
ครับ ครับ
เซอร์เวย์
ครับ
เคหภัณฑ์
เดียวกันแต่ช่างไหนนิยมที่สุด
ครับ ช่างไหนนิยมที่สุดเหรอ
ครับผม
ช่างก่อสร้างครับพี่ก่อสร้างจะรับยี่สิบคนสถาปัตย์รับยี่สิบเคหภัณฑ์รับยี่สิบ
ครับ
โยธารับสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยพี่ครับ
ครับผมแล้วยังไงถึงเข้ามาที่สถาบันก่อสร้างดุสิตได้ทำไมไม่ไปที่อื่น
อ๋อ ทำมาไปที่อื่น
ครับ
หนึ่งเลยนะเท่
เท่
เห็นเพื่อนเรียนโหทรงใส่ช็อป
ครับ
อ่าและตรงไล่ตี
ครับ
ช่วงช่วงนั้นยังคิดไม่ได้ครับ
ครับผม
มันก็เลยมองเป็นความเท่ของสมัยวัยรุ่นเนาะ
ครับ
อ่าใช่มองเป็นความเท่แล้วก็ผมมองว่าอนาคตดีนะจบมาถ้าจบนะ
ครับ
จบนี่เป็นนายช่างได้เลย
ครับ
ใช่ใส่เป้าเอาอะพี่
แล้วตอนที่พี่บิวเข้าไปเรียนปีหนึ่งนี่อายุเท่าไหร่
เข้าไปเรียนปีหนึ่งเหรอครับประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
เออประสบการณ์ก็ไม่มีเลย
มีผม drop มาแล้วที่หนึ่งไงเข้าไปเรียน
อ๋อคือจบมาจากขาสั้นหรือขายาว
ที่ ขายาวครับ
อ๋อที่ไหนครับที่ไหน
เสาพาครับ
อ๋อสวภา
อ่าเสาภาพเรื่องเกี่ยวกับศิลป์พี่
อ๋อคือมันก็มีพื้นฐานมาพื้นฐานเกี่ยวกับผู้ศิลป์มา
อ่าใช่ใช่
อ่า คือแล้วตอนเรียนกสดเนี่ยเราไปคนเดียวหรือว่ามีกลุ่มมีเพื่อน
ไปเป็นคณะครับพี่
อืม
ที่อยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่เนี่ยครับอ่าเลี่ยงเมืองนนท์
เออ
อ๋อเรียกเมืองนนท์
เลี่ยงเมืองนนท์ใช่ครับเกือบเกือบสนามบินน้ำละ
อ่า มีกกสดกี่คน
รุ่นผมใช่ไหมพี่
ครับ
รุ่นผมมีผมกับเพื่อนสองคนเลยโดดๆเลย
ครับผม
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตัวเต็งเหมือนกัน
อ๋อ
ครับชื่อเอิร์ธชื่อเอิร์ธ
เออจบไหมคุณชื่อจบ
อ่า ไม่จบไม่จบเหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
ตีคู่กัน
ตีคู่กันเลยพี่สมัยไปเรียนใช่ไหม
ครับ
ผมตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวใส่ช็อปไอ้ยไม่ใช่ใส่ช็อปใส่เชิ้ต
ครับ ครับ
เกงขายาวเกงยีนรองเท้าผ้าใบ
ครับ ครับ
มีดไรย่าเล่มนี่
ครับผม
พกไป
อ๋อ
เดินผ่านหน้าช่างพนนท์ทุกวัน
ครับ
เพราะผมต้องผ่านบ้านผมอยู่แค่แถวนั้น
ครับผม
เดินผ่านใช่
อ๋อ ก็คือโรงเรียนเข้าสายเลยสาย
เขาสายเลยเขาไปถึง
แล้วอย่างงานคอนเสิร์ตแบบข้างนอกที่เราไปเจอกับเอ่อโรงเรียนต่างสถาบันมีไหม
อ๋อผมไม่ค่อยได้ไปในนามโรงเรียน
ครับ
ผมจะหมกหมกกันไป
ครับ
แล้วเจอคนเลี่ยนๆก็คือมองหน้าเอ้ยมองหน้าแต่เพื่อนเอ้ย
อ๋อ อ่าอ๋อ
มองหน้าดึงหน้าใส่
ครับ
ยักหน้าให้ผมยักหน้าให้นะเพื่อนผมยักหน้าให้เพื่อนผมแม่งคนเอาว่าเล่นว่า
อ่ะ ครับ
เอาเล่นว่า
อ๋อ
แม่งปาขวดมาบิวปาขวดมาเลยโคพี่เคยเห็นฝนตกไหม
อ่า
ยิ่งกว่าฝนดิพี่ขวดอะฝนขวดอะ
นะ อ๋อ
นั่งลงตุ๊บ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 ผมก็ลง
ต้องหลบไปทันต้องหลบไปทัน
หลบโดไว้ทันหลบเท้าหัวแตกพี่อืมก็ผมหลบได้ตั้งหลักได้เข้าไปใกล้ชักมีดแทง
อ๋อ แล้วก็ในงานที่มีเรื่องหญิงบ้างไหม
เรื่องหญิงผมไม่ค่อยนิยมพี่ตีกันเรื่องหญิงมันไม่เฟี้ยว
กสดมีหญิงโรงเรียนไหนที่แบบเราไปแล้วเราแบบโรงเรียนแม่ง กูเคยอ่ามีไหม
ของกูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่มีพี่
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีครับ
แล้วเคยแบบหลุดไปคนเดียวไหม
หลุดไปคนเดียวเคยเคยไปกับแฟน
อ่า ละ
อ่าม
เป็นไงบ้าง
มันก็ไม่เอาอะไรนะพี่ผมก็แต่งเสร็จไปเลยช่างไปเลย
ละ อ๋อ
ลองทรงไปเลยห้าแสกกลางแสกข้าง
ครับ
แต่งเจ็บเหยียบแดงไปไปถึงปุ๊บมันก็ถามว่ามึงเรียนไหนอ่ะ
ครับ
อ๋อผมไม่เรียนพี่ผมทำงานแล้ว
ครับ
ผมก็ตอบไปอย่างเงี้ยพี่เพื่อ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 จะเลี่ยง
อ่าใช่ใช่ไม่ความความเออนั่นแหละครับเขารู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดีอ่า
ใช่พี่ใช่
คือไม่ต้องโชว์ตลอด
ใช่ครับ
อ่า
โชว์ตอนนั้นก็จมตีนนะพี่ไปคนเดียว
อ่าใช่ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าอันนี้คือรู้จักเอาตัวรอดเออทุกคนมันมีอยู่แล้วฮะอ่าครับแล้วอยากถามว่าตอนเรียนเนี่ย
อ่า
พี่บิวได้ห้อยพุทธคุณหรือพระเกจิอะไรติดคอไหมลองเล่าให้ฟังกับประสบการณ์ว่า
มีครับ โอ้โหทารู้เลย
อ่า
อ่ะ ผมห้อยหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล
อ่า ครับผมอ๋อ
ครับไม่ใช่วัดช้างให้นะพี่
ครับ
มันมัน
มันไปออกวัดห้วยมงคล
บอกวัดห้วยมงคล
อ่า
คือช่วงนั้นผมไปเที่ยว บ้านเพื่อนที่พระประแดง
ครับผม
เพื่อนไม่เรียนก่อนนะเพื่อนเรียนศิลป์เรียนอาชีวศิลป์
ครับ เอาเรียนสุรศิลป์
โรงเรียนโจทย์กันนี่แหละ
ครับผม
แต่ว่าก็คือเป็นเพื่อนกันรู้จักกันภายนอกรู้จักกันข้างนอกเข้าไปไปเที่ยวไปดูดเนื้อไปอยู่กินนู่นกินนี่อะไรเป็นเป็นเดือนเดือนเลยพี่
ครับผม ครับ
อ่ะพอก่อนจะกลับพ่อเพื่อนมันกลับมาจากงานพอดีเอาหลวงพ่อทวดมาสององค์
ครับ อืม
พ่อเพื่อนก็สะกิดเลยบิวบิว อ่าเอาไปห้อย
ครับ
ผมก็ขอบคุณครับขอบคุณอะไร
ครับ
เอาไปห้อยพี่ ช่วงนั้นยังไม่ผมไม่เคยคิดเรื่องไสยศาสตร์เรื่องคุณไสยเรื่องอะไรสรรพคุณอะไรเท่าไหร่
ครับผม
พอผม ห้อยใช่ไหม
ครับ
รู้เกิดความรู้สึกแบบสบายใจแค่มองไปทางไหนใครก็หลบตาเลยเออเหมือนแบบมีเมตตามองผู้ชายก็หลบตามองผู้หญิงก็ส่งยิ้มให้อะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อ อ่ะ อ๋อ
อ่า
อ่า
แล้ว มันท่านก็หายไปพี่ เพราะว่าผมที่โรงเรียนผมอาจจะมีองค์พระวิษณุกรรมองค์ยืนนะ
ครับผม
อ่า ห้อยเอาไว้แจกปีหนึ่งห้อยกันทุกคน
ไม่ไม่ค่อยไม่ได้อ่ะ
ไม่ห้อยโดนเช็ค
โดนเช็คเลย
ทำไมมึงไม่ห้อยองค์พ่อมึงไม่ห้อยพ่อ
อ๋อ
เออ
ต้องห้อยพ่อห้ามห้อยพระ
ใช่ ใช่
อ๋อ
หลังปีสองไปแล้วจะเปลี่ยนพระก็ได้พี่
ครับผม
อ่าแต่ปีหนึ่งต้องห้อยนะ
อ๋อ
ห้อยห้อยทุกคนนะ
อันนี้ผมถามเป็นความรู้แล้วกันผมไม่ได้เรียนกสดนะพี่นะ
อ่า อ่าครับพี่
ถ้าห้อยองค์พ่อเนี่ย แล้วแบบว่าการแต่งตัวสมมุตินะ
อืม
เราแต่งตัวแบบหมกหมกเป็นแบบว่าพวกเอ่อ
เด็กวงเด็กแว้น
อ่าพวกเอ่อก่อสร้างอะไรเงี้ยนะอ่า
อ๋อ
แต่บางคนไม่รู้ใช่ไหมว่าเราเรียนที่ไหนเพราะเราการแต่งตัวเราไม่เปิดเผยแล้ว
อ่า
แต่มาเจอ ไอ้ องค์พระวิษณุอย่างเงี้ยจบไหมเนี่ย
อืม น้อยคนนะที่รู้พี่
ใช่ป่ะ
จะมีแต่โรงเรียนโจทย์อะที่จะรู้นะ
อ่า
ก็ช่างช่างกลปทุมวันช่างก่อสร้างอุเทนถวายอะไรเงี้ยแต่หลักๆจะรู้สองโรงเรียนเนี้ยของของมหาลัยนะก็มีเลิศบุญนี่คือโจทย์แบบอืมโจทย์แบบนานแล้วพี่
ครับ ครับ ครับ
เลิศบุญก็เป็นโรงเรียนศิลป์นะ
ครับ
แต่จบมาก็ ไม่เจริญนะไม่ค่อยเจริญโรงเรียนไม่ค่อยโรงเรียนเล็กๆพี่
อ๋อ
อ่า
เพราะตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นโรงเรียนไทยอาชีวะอะไรอ่า
อ่าใช่เป็นโรงเรียนอาชีวะพี่
ไทยอาชีวะเป็นยุคหลังแล้วยุคหลังยุคหลัง
ยุคหลังแล้ว ด้วยบุญตัวติดตัวหลักๆก็ติดคุก
ครับ อืม
อืม
แล้วแล้ว ก็อย่างที่พี่บิวพูดเมื่อกี้ ต้องบังคับให้ห้อย
อืม
เอาต่อเลยทำไมบังคับให้ห้อย
มาอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรประเพณีเหรอประเพณีสืบมาสืบมาก็เออมึงต้องมีองค์พ่อบูชานะมึงต้องห้อยนะ
ละ ฟรีไหมฟรีไหม
ฟรีพี่
อ๋อ
ไม่มีไม่มีเช่าไม่มีเก็บตังค์
ละ
อ่าคือองค์พ่อเนี่ยจะเป็นแบบ พระมาทำบุญอะไรโรงเรียนใช่ไหมเขาจะสร้างปลุกเสกองค์พ่อมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นรุ่นพี่ได้มาก็จะปล่อยให้องค์น้องเอ้ยปล่อยให้รุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้องไปบูชาไปชะไป
ครับ ครับ อ๋อ
ห้อยต่ออะไรเงี้ยพี่อืม
อ๋อ อ่าก็คือว่าตกทอดเป็นตกทอดกันไปตกทอดกันไป
ตกทอดตกทอด อ่า
แต่เรื่องแบบว่าหวาดเสียวไม่มีเกี่ยวกับอ่าไม่ว่าห้อยหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล
อืม
หรือว่าองค์พ่อวิษณุกรรมโรงเรียนก่อสร้างดุสิตหรือกสด
อ่า
ระนองสองนะเขาเรียกระนองสองนะมีไหมประสบการณ์มีไหม
อ่าระนองสอง มีไหมอ่ะพี่
ครับมีไหม
มีนะ
แบบไหนพี่
มันต้องมีทุกคนนะผมว่า
อ่า
คือเดินไปเจอเนี่ยมึงต่างสถาบัน
ครับ
มึงก็ไม่ไม่ไม่คุยกูไม่ได้ละมึงก็ไม่ถูกกันละ
ครับ
เออถึงถึงจะไม่รู้จักกันเลยไม่เคยคุยกันเลยนะพี่แต่มึงเดินมาเฮ้ยมึงแต่งตัวไงวะมึงเด็กเด็กไหนวะเนี่ยมึงเรียนไหนวะอ่ารู้กันว่าเออกูก่อมึงวศินมึงเลิกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
คือมีเรื่องอะไรพี่ อ่าคือโรงเรียนผมนะ
ครับ
ไม่ยอมใคร
ไม่ยอมก็คือ
ไม่ยอมใครต้องต้องต้องใหญ่
ก็คือ ก็คือเป็นยุคหนึ่งยุคในช่วงนั้นสมัยนั้น
อ่าอ่า
ตอนปีพศอะไรจำได้ไหม
พ่อพ่อสอนอะไรอ่ะโอ้โหผมจบผมเรียนมานานแล้วนะพี่
อ่าอ่า
จำ
ไม่ได้จำไม่ได้
เออจำไม่ได้ต่อต่อไปนะ
อ่าแล้วตอนนี้พี่บิวเกิดพศอะไรปัจจุบันอายุ
เอาสามเก้าครับอาอายุยี่สิบหก
อ่า เออยี่สิบหกอ๋อก็ต้องย้อนกลับไปนะต้องย้อนกลับไปย้อนกลับไปก็
ใช่
โอ้ ก็นานอยู่นานอยู่
นานนานหลายปีพี่หลายปีประมาณเก้าปีนะโดยเฉลี่ยเก้าปีสิบปี
นะ สามสามอะไรนะ เกิดเกิดพศอะไรนะ
สามเก้า
สามเก้าสามเก้าตั้งแต่ยี่สิบเก้านะ
อืม
อ่าประมาณนั้นก็คือ อ่า นักเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมีเครื่องรางนะ
ใช่
ไม่มีไม่ได้นะ
อืม
ไม่มีไม่มีไม่ได้และปัจจุบันนี้ก็คือจบไหมเรียนจบไหม
ไม่จบครับพี่
ไม่จบแต่
เกเรไปเกเรเยอะไม่ไม่ไปหน่อยเยอะเลย
แต่ก็ ยังรักสถาบันนี้อยู่
ยังยังรักยังรัก
ก็ถามเป็นความรู้หน่อย
อืม
แล้ว นักเรียนก่อสร้างดุสิตเนี่ย ที่มีเรื่องกับพระรามหกอ่าตรงตลาดนนท์นี่รุ่นเดียวกันไหม
ไม่พี่เป็นเด็กรุ่นหลังผมไปอีก
เอานั้นรุ่นน้องอีก
ใช่
อ๋อนั้นคือรุ่นน้องไปแล้วใช่ไหม
รุ่นน้องไปแล้ว
อ๋อที่มีเรื่องฟันกันตรงตลาด
อ่าที่โดนที่โดนลุมฟันใช่ไหมพี่อืมอืมรุ่นน้อง
นนท์เมเจอร์นะ อ่าอ่าอ๋อนั่นก็คืออ๋อนั่นคือรุ่นน้อง
ครับ
ก็คือ อดีตมันเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว กลับไปแก้ไขไม่ได้แต่เราเอามาแก้ตัวได้
ใช่ ใช่
ว่าเราอย่าไปทำเหมือนอดีต
อ่ามีประสบการณ์มาแล้วไง
ใช่ไหมฮะอ่าคือมาเรียนรู้สอนตัวเอง
อ่าใช่พี่ อ่า
และณปัจจุบันเนี้ยเอ่อ พี่บิว
ครับ
ทำงานอะไรอยู่
อ๋อผมเป็นรับจ้างปล่อยรถครับพี่
อ่า
รับปล่อยรถอยู่วิน
ที่ไหนฮะ
วินวินนักบุญครับ
วินนักบุญนะฮะ
อ่าตรงข้าม อ่าเอสแบกเอ็มอาร์ที
อ่าก็คือถ้าตรงข้ามโรงเรียนเอสเบก็คือห้างเอเวอรี่มอลล์
อ่าห้างเอเวอรี่มอลล์พี่
นะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงอีกจุดหนึ่งก็ตรง เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ราชการจังหวัดนนท์ตรง
จังหวัดนนท์ศาลากลาง
ศาลาอาศาลากลางซอยรัตนาธิเบศร์หก
อ่า ครับผม
ก็คือพี่บิวก็ได้ทำงานอยู่ที่นี่นะฮะ ยังไง อยากฝากอะไรถึงคนที่ชมคลิปเรา
อืม
อ่า
ก็อุทาหรณ์ถือว่าดูดูไว้เป็นอุทาหรณ์ได้นะครับ ว่าเรียนเนี่ยเรียนช่างอะไรอะมันเท่หมดแต่เรียนจบมันเท่กว่าครับทุกคน เรียนเรียนเรียนที่ไหนก็ช่างเถอะขอให้เรียนจบรักครอบครัวดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ย อนาคตสดใสแน่นอนครับทุกคนอย่าเป็นเหมือนผมเลยที่แบบว่าต้องมาลำบากหาเช้ากินค่ำ เดี๋ยวพอเรียนไม่จบไปเรียนไปถึงโรงเรียนก็เกเร
ช่วงวัยรุ่นมันเป็นช่วงสั้นๆมันผ่านไปไวนะ
ช่วงสั้นๆแต่มันสนุกนะ
อ่าคือมันสนุกใช่มัน
เออ
พี่พูดถูกมันสนุก
เออ
แต่เรา
แต่มันไม่คุ้มนะ
เออมันใช้ชีวิตไม่คุ้มนะ
มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
ก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้ของพี่บิวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวินนักบุญด้วยนะครับวันนี้ผม โอ้วินนักบุญกับพี่บิวก่อสร้างนะ
เอาสั้นดุสิตรุ่นห้าสิบเก้า
อ่าลาผู้ชมช่องวินนักบุญไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ